ออนไลน์ก็คือธรรมชาติถ้าเราเข้าใจธุรกิจ เข้าใจตัวเองว่าวันนี้ค่ะ ค่าน้ำก็มาแล้วค่าไฟก็มาแล้วใช่ไหมคะน้องลุงน้องลุงมีรายได้ช่วยครอบครัวด้วยขยันตั้งใจ คุณพ่อคุณแม่ก็อายุมากขึ้นเราก็โตมากขึ้นถ้าเราเข้าใจเราจะมีวิธีการสร้างรายได้สร้างธุรกิจสร้างมรดกครูแต่ทำอะไรเยอะแยะวันนั้นเจอคุยกันกับคนรู้จักเราไม่มีลูกค่ะ ครูแต่ไม่มีลูกนะแต่ทำอะไรเยอะแยะห้องเช่าหรืออะไรอ่ะก็เป็นมรดกหรือแม้แต่ออนไลน์ก็เป็นมรดกใครที่ได้รับคุณพ่อคุณแม่เพราะเราไม่รู้ว่าเรากับคุณพ่อคุณแม่ใครจะไปก่อนหรือลูกหลานเหลนหลนถ้าเราอายุเยอะอ่าลูกหลานเหลนหลนเขาจะมาดูแลเรา แต่เขาก็มีภาระของครอบครัวใช่ไหมคะแต่ถ้าเรามีทรัพย์สมบัติอ่าเรายังพออ่านี่ค่าน้ำค่าไฟค่ารถ ยังช่วยเราได้นะถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่จะไม่รู้คุณไปดูคนที่เจ็บคนที่ป่วยคนที่แก่แล้วคุณจะเข้าใจอย่ารู้งี้เมื่อคุณถึงเวลานั้นนะคะแต่เราเห็นบทเรียนบททดสอบหลายคนแล้วจริงไหมคะ พี่ ทองอยู่สกลนคร อายุห้าสิบสาม ช่วงวัยวัยยี่สิบสามสิบนะคะเป็นยุคที่สร้างเนื้อสร้างตัวครูกระแตก็สร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยค่ะพอจบพอเรียนจบทำงานก็สร้างเนื้อสร้างตัวมีรถมีบ้านแล้วค่ะเอาทุนมาต่อทุนเรื่องนี้ครูกระแตก็สอนนะทุนต่อทุนกำไรต่อกำไรทำให้ได้นะคะหลายคนที่ไปต่อเรื่องของการเงินเศรษฐีต้องรู้เรื่องการเงินนะคะอยากรวยต้องเข้าใจการเงินรักเงินขอบคุณเงิน เห็นคุณค่าของเงิน เห็นคุณค่านะคะเราได้อะไรมาฟรีๆนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณนะคะ มันคือความมั่งคั่งเหลือเฟือ อย่าปฏิเสธอย่าแคนเซิลเรื่องนี้ค่ะครูกระแตก็สอน ดึงดูดแบบง่ายๆร้อยลังแบบง่ายๆค่ะทำออนไลน์แบบง่ายๆไม่ได้ต้องเอาเป็นเอาตายนะคะชีวิตเรามันก็เท่านี้ค่ะ อ่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะแต่สิ่งที่เราอะค่ะเราจะรู้สึกรู้สึกมีความสุขในการที่จะได้ช่วยเหลือผู้คนรู้สึกว่าการดื่มผลิตภัณฑ์แล้วค่ะเราได้สุขภาพที่แบบสายตาดีขึ้นผิวพรรณดีขึ้นมีความประทับใจรู้สึกว่าวันนี้ต้องขอบคุณต้องตอบแทนผู้มีพระคุณเยอะมากมายเลยนะคะขอบคุณโลกใบนี้ขอบคุณประเทศชาติของเราภาษีจากการที่ทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ได้ส่งยื่นภาษีทุกกล่องเลยนะคะบริษัทจดทะเบียนเพราะครูกระแตก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำ เราก็มีการยื่นภาษีอยู่แล้วก็เอาหักหน้าที่จ่าย ใบพอๆนะคะหักหน้าที่จ่ายไปยื่นเสียภาษีอยู่แล้วค่ะพอเสียภาษีถึงนะคะนี่คือบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องคนที่มาทำรู้สึก มั่นใจมั่นคง และการที่เราลงมือทำอะไรอะค่ะ ในระยะยาวเราจะไม่สูญเปล่าเลยค่ะ แม้แต่ในระยะสั้นภูมิใจน้องลูกมีรายได้แม่มดทอมดูแลคุณพ่อคุณแม่ ห้าสิบกว่าดูแลเจ็ดสิบกว่าเห็นไหมคะโชคดีมากๆได้มีโอกาสได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่และถ้าจะภูมิใจเรามีเงินมีทองมีอาหารดีๆมีเสื้อผ้ามีอะไรที่แบบทำให้เขายิ้มได้ครูกระแตก็ดีใจมากเลยเมื่อก่อนพ่อครูกระแตก็คือทำงานทำสวนดูแลเป็นเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตเนี่ยค่ะคือคนมีชื่อเสียงในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สังคมเยอะใช่ไหมคะพอสังคมเยอะก็จะนิดนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ธรรมดานะแต่พอเกษียณหกสิบละ รายได้จากนั้นก็ไม่มีการทำงานเกษตรก็ไม่ได้แล้วเป็นเกษตรนะคะเป็นชาวนา สุดท้ายเนี่ยเราได้ดูแลเขา มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ happy มากขึ้นให้ให้เงินคีมีความสุขใช่ไหมคะได้ใช้สมองนะคะในการนับนั่งรับเงินบริหารเงินแบบนี้ความสุขค่ะของสวเราก็มีความสุขด้วยครอบครัวมีความสุขเราได้สุขภาพแล้วก็คืนสู่สังคมใช่ไหมคะ ขอบคุณตัวเองใช่ค่ะพี่วิพรเนี่ยค่ะขอบคุณตัวเองนะคะถ้าวันนี้เราครูกระแตผลักดันทุกคนเลยนะออกมาไลฟ์สดทำคลิปผลักดันแต่ทุกคนไม่ไม่รับอะค่ะไม่มี <laughs> ก็นึกก็ดันเนี่ยค่ะเราขาของเราเราไม่ก้าวขาเราก็ไม่แข็งใช่ไหมคะ ถ้าขาเราไม่ก้าวเราก็ไม่ไปข้างหน้าขาเราก็ไม่แข็งเราถ้าเราเป็นนกเราไม่หัดบินปีกเราก็ไม่แข็งเราก็เป็นนกที่อยู่แต่ในรังไม่โตสักทีก็รอให้แม่มาป้อนแม่ถ้าเกิดแม่ไม่บินกลับเข้ารังก็ตายคารังจริงไหมคะแต่ถ้าวันนี้เราให้ปีกกล้าขาแข็งเราบินได้อย่างสง่างามวันนี้ให้รู้ว่าอ่ะพี่มิ่งพรถนัดด้านไหนเค ว พี่มิ่งพรอยู่เชียงรายถนัดด้านไหนแล้วก็ทำให้เต็มที่โฟกัสทำให้เต็มกำลังทำจากความรู้สึกสวัสดีจ้าคุณนิวัฒน์นะคะคุณนิวัฒน์จะเต็มอ่ะทุกคนทักกันและกันได้นะคะครูกระแตไลฟ์พร้อมกันสามช่องนะถ้าจะสังเกตว่าครูกระแตหันไปหันมาก็คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง แล้วก็ช่องที่สามอ่าใครแคปหน้าจอแคปให้ครูกระแตได้นะเนี่ยค่ะถ้าเราแคปหน้าจอก็จะเป็นพลังทีมซึ่งกันและกันถ้าใครที่ไม่ถนัดออนไลน์ก็ไปทำออฟไลน์ก่อน เราก็มีแฟ้มมีอะไรให้อย่างนี้ค่ะ มีบอกราคาชัดเจนนะคะของเราค่าส่งค่าปลีกหนึ่งกล่องราคาเท่านี้ถ้าซื้อเท่านี้เท่านี้ค่ะแล้วก็บอกสรรพคุณเราก็ไม่สรรพคุณก็มาจากงานนวัตกรรมอยู่แล้วค่ะก็เป็นงานวิจัยอยู่แล้วว่ากาแฟ สรรพคุณเขาเป็นแบบไหนอย่างไรใช่ไหมให้ผลลัพธ์แบบไหนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรามี การจดทะเบียนมีโรงงานมีขออย.มีขอเรื่องของ ผู้ที่ดื่มมุสลิมก็ดื่มได้คนที่เคร่งเจ มากๆก็ทานได้ทั้งปีตลอดปีตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะหรือใครที่แบบว่าเฮ้ยอย.ประเทศไทยยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็นู่นเลยค่ะอย.อเมริกามั่นใจไหมคะอันนี้สำหรับผู้บริโภคเลยและถ้าเป็นผู้บริโภคแล้วจะมาต่อยอดเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจก็ง่ายเลยเราทำธุรกิจใน ออนไลน์เป็นตลาดเชิงรุกเลย ทำยังไงให้ สื่อโซเชียลทำยังไงให้คลิปของเราเป็นคลิปไวรัลคลิปดิจิตอล ครูกระแตบอกเลยว่าใครทำได้คนนั้นมั่งคั่งเหลือเฟือโอเคเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์สดนี้ไปนะคะไลฟ์วันละนิดจิตแจ่มใสมาทีก็ไลฟ์สดพร้อมกันสามช่องใครได้ key อะไรเอาไปบอกเพื่อนๆใครได้กำลังใจแบบไหนไปบอกเพื่อนๆครูกระแตเห็นทุกคนนะคะสวัสดี CEO ครูพัชชาพาสร้างอาชีพจากคุณครูลาออกมานะคะแล้วก็มาส่งต่อประสบการณ์ประสบการณ์สำคัญมากต้องขอบคุณทุกประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็น CEO ครูพัชชา CEO ครูพอลลี่นะคะประสบการณ์ปวดหัวปวดไมเกรนของ CEO ครูพอลลี่ก็ได้ช่วยเหลือผู้คนประสบการณ์ที่น้องลุงนั่งวีลแชร์มาตลอดชีวิตวันนี้กล้ามเนื้อแข็งแรง มีรายได้มากขึ้นประสบการณ์ของพี่มิ่งพร หกสิบแล้วเป็น ผู้ที่เป็นคุณหมอนวดเนี่ยค่ะให้สุขภาพและคลายเส้น แต่เป็นทาลัสซีเมียมาตลอดแล้วก็เป็น ไตโรคไตได้สุขภาพเมื่อมาเจอแม่มดหลายคนนะคะครูกระแตเอ่ยชื่อไม่หมดเอ่ยชื่อไม่หมดนะคะแต่รู้นะคะรู้ในความรู้สึกได้ว่าต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาเป็นพลังทีมแม่มดออนไลน์มาเป็นครอบครัวแม่มดออนไลน์เอาผลลัพธ์ของตัวเองออกมาไลฟ์สดออกมาทำคลิปออกมาบอกบุญ ใครเจอเราคนนั้นโชคดี เราเป็นคนโชคดีใครเจอเราก็ย่อมโชคดีเราเป็นผู้ให้ มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ใครอยากได้รับความมั่งคั่งเหลือเฟือเขาจึงมาเจอเรา เป็นไงคะใครอยากจะส่งต่อมากเท่าไหร่นั่นคือความมั่งคั่งเหลือเฟือนี่คือกฎแรงดึงดูดที่ทำง่ายๆสบายๆนะคะอยู่ในออนไลน์ไม่ต้องเครียด มีรายได้ทุกวันกับบริษัทแม่มดออนไลน์โอเคอันดับ ต่อไปนะคะครูกระแตจะจบไลฟ์สดแล้วใครมีคำถามไปฝากไว้ที่คลิปที่วิดีโอได้ต้องขอบคุณนะคะท่านประธานแม่คุณหญิงววัฒนา ขอบคุณบอร์ดบริหารวิสตอมทั้งแปดท่านแล้วก็ผู้นำสูงสุดทั้งเจ็ดท่านหนึ่งในนั้นก็มี วี ไอ พี CEO ครูกระแตนะคะก็เป็นคนแรกของตระกูลที่มีอะไรที่สำเร็จมากมายก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่อยากเป็นคนแรกของตระกูล คนแรกของตระกูลสำเร็จอะไรเรื่องอะไรบ้างยินดีต้อนรับคุณผู้กันนะคะใครที่เห็นแม่มดออนไลน์อย่าส่องนานะตัดสินใจไปที่รูปโปรไฟล์ของครูกระแต ยุสสามยุสหนึ่งยุสสองหรือชอบใครรักใคร ถูกชะตากับใครเพราะเราจะทำธุรกิจร่วมกันไปตลอดแปะไปที่รูปโปรไฟล์ของคนคนนั้นแล้วเราก็ไปเจอกันในครอบครัวแม่มดออนไลน์เดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์สดกันนะคะบ๊ายบายค่ะปิดช่องหนึ่งก่อนนะคะครูกระแตเห็นทุกคนนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะคุณผู้การยินดีต้อนรับค่ะครูกระแตจบไลฟ์ก่อนนะติดตามครูกระแตได้นะครูกระแตก็จะมาไลฟ์สดเนี่ยค่ะไม่รอบเช้าก็กลางวันเย็นอยู่แค่สามช่วง จับโทรศัพท์เมื่อไหร่ก็จะเจอทั้งคลิปครูกระแตเจอทั้งการไลฟ์สดแล้วก็ไป YouTube Instagram TikTok ไปไลน์เจอกันได้ทุกแพลตฟอร์มค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ มี เดี๋ยวนะคะ อ่า ช่องหนึ่งจบแล้ว ช่องสองนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครสนใจก็ไปที่รูปโปรไฟล์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ